พาเบิ่งเห็ดเหลืองจ้ะทุกคน พุ่นน่ะเห็ดเหลืองจ้ะหลายคักโอ้ยดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเห็ดเหลืองอีกนะคะ โอ้เต็มเลยพุ่นน่ะ
ดึงขึ้นมาเลยจ้ะขายาว
อืมเห็ดขายาวเขาเรียกกันเนาะ
ขามันยาว อืม
เห็ดขายาวขาเหลือง
คุณแม่เก็บค่ะ
นี่ค่ะ เต็มหมดเลยจ้ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดอีกมื้อนี้ อากาศหนาวอยู่แต่ว่าเห็ดก็ออกเด้อนี่เด้อ
น้อยนะ
นี่นะจ๊ะ
ไอพินจะเอารถพุทธไหม
นี่ค่ะโอ้ เห็ดขาเงา อ่อนๆเลย เห็ดขาเงาขาเหลือง อีหยังก็บ่ได้มาถุงมือก็บ่ได้มา เปล่าไร
พินถ้าเอาตัวขาแดงนี่เด้อพี่เด้อ นี่นะ
จ้ะ พูดถึงป่านี่อันนี้ป่าใหม่เนาะป่าใหม่นี่ เรามาครั้งหนึ่งอะตั้งแต่สองปีที่แล้วไหม
จ้ะ
สองปีที่แล้วแล้วมันป่านี่มันมันมันมีเห็ดหลายชนิดนะป่านี้ เนี่ย เห็ดผึ้งก็มีนะ โอ้มันเยอะจังวะ ดูสิสนุกเก็บกันเลย ไปเลยเนี่ยดูสิ โอ้ดูสิใช่หมดเลยนะเนี่ย แมนหมดเลยเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องหมดเด้อ นะคะเห็ดเหลืองจ้ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองขายเงา ไกลบันไดกับมานะจ๊ะเนาะ สำหรับเรื่องเก็บเห็ดเนาะ อยู่ไกลบันได ก็ไปดิ มามาเก็บกะเห็ดนำกันเด้อ น้องหน่อยเอ้ย หน่อยโอมานหน่อยฝรั่งเศส พี่เคลลี่มา สิริชัยมา ชาเป็นน้องมาเก็บเห็ดน้ำพี่เด้อ มาเลยจ้ะมาเก็บเห็ดกับพี่พี่ปอมเด้อมาเด้อเก็บเห็ดน้ำพินเด้อ เออมกกระแซบเนี่ย เก็บเห็ดน้ำพิน สิริชัยมา งามคัก อันนี้เพิ่งจะได้เก็บนี่แหละเห็ดเหลืองนี่ ปีนี้เพิ่งจะได้เก็บ อืม ดึงเอาดึงเอารถจ้ะ
นี่ก็ใช่ไหม
อือฮึใช่
มันแก่ปะ
ไม่แก่นะ เนี่ย ดึงเลยจ้ะ
ข้างหลังมัน
ดึงเอาเลย เอาไปซุปก็อร่อย
เคย
เอ้า วันนั้นยาเขาเอามาซุปมาให้แกเรากินไหม
มันมีเหลืองกลมๆอีกเนาะ
เหลืองดูปะดูด้วยนะเหลืองงี้ไม่ใช่นะ เบิ่งเด้อ ที่เหลืองเหมือนกันเด้อ
แบบไหนวะ ไหนดูซิแบบไหนวะ ไหนเนี่ย
เหลืองแบบนี้ไม่ใช่
เห็ดเหมือนนะคะ กินไม่ได้นะคะทุกคน มันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่านี่ขามันก็จะเป็นขามันบ่เหลืองจ้ะดูสิ ขามันบ่เหลือง
มากับอาจารย์
แต่ว่าดอกมันจะคล้ายๆกันจ้ะ เนี่ยต้องต้องระวังนะคะ เวลาเก็บ อันนี้คือกินบ่ได้เห็ดพิษนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดมาโรนี่ อาจจะแก่แล้วนะจ๊ะเนาะบ่เอาจ้ะ เห็นไหมมันก็มันก็สิแตกต่างกันอยู่เห็นบ่ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดกินได้นะคะนี่ค่ะเห็ดกินได้เห็ดขามันจะเหลืองเหลืองอร่ามเลย
นี่ไม่ใส่นะอันนี้ใส่
น่ะ เห็นไหม
นี่จ้ะ
เหลืองดีเนาะ เหลืองสวยใช่ อันนี้ป้าก็งามงามเด้อจ้ะเนาะ
สังเกตดูข้างบนจะน้ำตาลหน่อยๆนะ
อือฮึ
สังเกต ที่เรามาสายกัน เราขึ้นมาทำงาน
มื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดกันอีกอะจ้าพี่น้อง หากินนำป่านำดงนะจ้ะ เนี่ยค่ะ หากินนำป่านำดง เนี่ย เห็นปะ เนี่ย เห็ดขาเหลือง มันก็มีแมงเขาก็เอาแมงออกนะจ๊ะบ่เอานะจ๊ะแมง นี่ค่ะเห็ดขาเหลืองนะเนี่ยค่ะ มายามใดก็ลืมตั้งแต่ ถุงมือ เหยียบก็พ้องกันหลายเลย มาโรเน่ เยอะเหมือนกันดูสิ แม่นหมดละจันพี่น้องเนี่ยเห็นปะ สามดอกสี่ดอกเรียงกันนี่จ้ะ โอ้นี่ปุ่มหนึ่งคุณนายเดินผ่านไปทำไมเนี่ยเห็นปะ อืมเห็นปะนี่
ไหน ใช่เปล่า
ฮะ ใช่สิจ๊ะ นี่ไง เหลืองอารามมาเลยเห็นไหมน่ะน่ะน่ะ มันจะไม่ใช่ได้ยังไง
อืมงามเออเก็บไปโหลด
เอาไปอบไปกินนั่น
ตอนนี้หนูพินรู้จักละอืม โอเคละหนูพิน
<laughs>
มันจะออกน้ำตาลน้ำตาลนะขามันจะเหลืองๆบอกเขาไป
อืม
หัวมันบ้าง
ถอนง่ายๆเนาะ
อืม
ดึงเอาดึงเอาเลย เนี่ยสองดอกนี่ โอ้ยสนุกเก็บเห็ดเลยเฮา มาปีนี้
มีเห็ดให้เรา
อากาศหนาวแล้วแต่ว่า แต่มีพอได้เก็บอยู่
เห็น อันนี้กิน
เฮ็ดใส่เดือนเบิ่งมาบอกเขา
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้เห็ดเหมือนนะจ๊ะทุกคนนี่เห็ดเหมือนนะจ๊ะ อย่าไปเก็บนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูเก็บไส้เดือน อันนี้ก็ไม่ใช่นะจ๊ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยคล้ายกันคักเนี่ย เห็นไหม เหมือนกันมากเลย แต่ว่าไม่ใช่ เราต้องดูขามันนะ ขามัน อันนี้ขามันไม่เหลืองนะ ขามันขาว แต่ดอกมันจะคล้ายกัน เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูเห็ดไส้เดือนจ้ะทุกคน เห็ดไส้เดือนไหม เนี่ยค่ะ เห็ดไส้เดือนมันแซ่บว่าซั่นวะเนี่ยค่ะ
เบิ่งมันจะเป็นลาย
มันจะเป็นลายก็จังไส้เดือนนะคะ ทุกคน เห็ดไส้เดือนเขาว่า เนี่ยค่ะ
ถอนขึ้นมานะ
โอ้ขายาวมากเลยอ่ะ ดูสิ
แกงแซ่บค่ะ
อืมแกงแซ่บ
คล้ายๆเห็ดละโงกกันทั้ง
อ่าฮะ หาเห็ดระโงกเลย
เดี๋ยวใส่ผักเอาเอาไป ยามาแต่ผัก
เรามาป่าออสเตรียเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเห็ดป่าออสเตรียนี่ป่านี้มันเยอะนะ มันออกเยอะ แล้วป่าเขาก็สวยด้วยนะคะ ดูสิคะทุกคนนะคะ เก็บง่ายนะคะ บ่มีดอกจะงูจ้ะ ไม่มีสัตว์ดุร้าย เนี่ย ก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ สะอาดสะอ้านป่าเขา แต่ก็มีเห็ดจ้ะ มาออสเตรียเหมือนเดิมมื้อนี้ พามาเก็บเห็ดอีกตามเคยจ้ะ เห็ดอันใดที่ พอรู้ก็จะ แนะนำจ้ะ จะ ถ่ายให้เบิ่งเลยจ้ะ อันไหนที่บ่รู้ก็ผ่านไปนะจ๊ะ นะมันจะขึ้นคล้ายๆกันนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็พิษนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็พิษ มันต้องดูดีๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็พิษค่ะ คล้ายๆกันเหมือนเดิม ขามันบ่ใช่
นั่นน่ะนั่นดอกนะยะแกกันนะ
เนี่ยดอกอ่อนๆเนี่ย
แกให้ แก
แตกเบี้ยนะ
อันนี้ดอกใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหม
ป่าเห็ดเหลืองเขาเก็บตรงไหนไม่รู้ไง
ดอกใหญ่มากเลยเห็นไหม นี่ไงดอกนึงเห็นไหมสวยๆนะเอาสิ
บ่ บ่เห็น
มาโรเน่นะจ๊ะ มาโรเน่นี่ค่ะ
อืมใช่
ตัดเลยจ้า
อันนั้นเป็น เป็นรา
อันนี้ก็ มาโรเน่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกบานแต่ไม่เอานะจ๊ะนี่ ดอกงามแต่ว่าขามันบ่งามจ้ะ
โอ้โหนี่ดอกน้อยๆนี่สองดอก
ดอกน้อยๆนี่
นี่นี่นี่
นี่ดอกน้อยๆนี่
ผู้ให้นี่
เก็บรถนี่ โอ้ อันนี้งามจ้ะนี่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  ตัดโลดนี่ ไปแล้ว
เห็ดขาเหลืองขายาวหรือขานางแบบ ผู้ใดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กะกดติดตามเลยจ้า ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ